สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พิมพ์ก็พามาดูที่สวยๆงามๆนะคะ วิวภูเขาบรรยากาศดีค่ะ ทั้งหมด สองไร่สองงานนะคะ เป็นพื้นที่ที่ถมแล้วไม่ต้องถมอีก เป็นเขตเทศบาล มีไฟฟ้าที่สำคัญนะคะ น้ำไม่ท่วม บรรยากาศที่นี่ร่มรื่นมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นบรรยากาศทุ่งนานะคะ แล้วก็มีวิวภูเขาด้วย ตรงข้ามที่ดินเนี่ยจะเป็นสวนสาธารณะเสมอเหมือนว่าเราอ่ะมีสวนสาธารณะส่วนตัวให้กับลูกค้าเลยนะคะ กรณีที่เราซื้อที่ดินไปสร้างหอพักสร้างที่พักใช่ไหมคะ ก็จะทำให้ลูกค้าของเราเนี่ยได้มาออกกำลังกายมาพักผ่อนหย่อนใจมาทำกิจกรรมต่างๆ มาทำงานนั่งทำงานหรือชมวิวทิวทัศน์ต่างๆได้เห็นไหมคะจะมีวิวภูเขาตรงนั้นนะคะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสามแยกวิเชียรบุรีของเรานะคะ จากที่นี่ออกไปทางซอยเลี้ยวเลี้ยวขวา ก็จะเจอสามแยกวิเชียรบุรีเลยนะคะ เพียง สองกิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ไม่ไกลเลยนะคะ เดินทางสะดวกมากๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นที่ตรงข้ามกับที่เลยนะคะ เราเข้ามาดูใกล้ๆเลยเลยเลยค่ะ บริเวณตรงนี้นะคะก็เป็นศาลพ่อขุนหาญนะคะ ที่ชาววิเชียรบุรีให้กับความเคารพและศรัทธานะคะ ตรงนี้ ก็สะอาดนะคะ พื้นที่ร่มเย็นสะอาดเขียวชอุ่มนะคะ เพราะว่าหน่วยงานเทศบาลนะคะ ได้มาดูแลทำความสะอาดทุกวันนะคะ เข้ามาได้เลยค่ะมาดูได้เลยค่ะ ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ มีต้นโพ ซึ่งท่านจะเห็นว่าเจ้าพ่อขุนหาญก็จะอยู่ตรงข้ามกับ ที่ดินสองไร่สองงานพอดีเลยค่ะ วิวของเจ้าพ่อขุนหาญตรงนี้นะคะ แล้วก็วิวภูเขาวิวทุ่งนาสวยเลยค่ะ ตรงนั้นคือวิวทุ่งนานะคะ เขียวมากๆเลย เข้ามาข้างในได้เลยนะคะ มาชมศาลเจ้าพ่อกันค่ะ สะอาดร่มรื่นเย็นสบายมากๆเลยนะคะ ใครได้มาอยู่ที่นี่นะคะ ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ ถือว่าท่านน่ะมีสวนสาธารณะของเป็นของตัวเองได้เลยทีเดียว โอเคค่ะ แล้วก็มี ที่ออกกำลังกายด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ฟรีเลยนะคะ จากทางเทศบาล ตรงนี้ก็เป็น สถานที่ที่สามารถ มาออกกำลังกายได้ กว้างมากเลยนะคะ แล้วก็วิ่งออกกำลังกายตอนเช้าตอนเย็นได้เลยนะคะ เป็นบรรยากาศที่ดีแล้วก็มีวิวภูเขาด้วย ช่วงเช้าเนี่ยก็จะเหมาะนะคะในการออกกำลังกาย เพราะอากาศดีช่วงเย็นก็อากาศยิ่งดีไปใหญ่เลยนะคะ ช่วงกลางวันก็ไม่ร้อนเลยค่ะที่นี่ค่ะก็อยากให้ทุกท่านนะคะได้มาชมสถานที่จริงๆมาได้มาสัมผัสกับสถานที่นี้จริงๆนะคะเราจะบอกได้เลยว่าฟินมากเย็นนะคะ เย็นสบาย เดี๋ยวเรามาดูที่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ตรงนี้นะคะ ขายเพียง สองล้านบาทเท่านั้นค่ะ ลดแล้วลดอีกนะคะ สนใจติดต่อหาพิมพ์ค่ะที่ ศูนย์ เก้า ห้า สอง หก ห้า สี่ เก้า แปด สอง นะคะ บาย